คุณเคยดูเกมแล้วรู้สึกไหมครับ บางทีมชนะได้ทั้งที่คุณจำชื่อคนยิงไม่ได้เลย จำชื่อคนแอสซิสต์ก็ไม่ได้ แต่ทีมมันนิ่งแปลกๆ เหมือนมีคนยืนคุมหลังบ้านอยู่เงียบๆ แบบไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องโชว์ แต่ถ้าเขาหายไปเมื่อไหร่ เกมทั้งทีมเหมือนหลุดออกจากรางทันที วันนี้ผมจะพาไปเทียบตัวคุมเกมเงียบที่แฟนบอลยกให้เป็นตำนาน โคลด Makélélé กับเครื่องจักรไล่บอลยุคใหม่ เอ็นโกโล กองเต้ และผมจะสรุปให้ชัดๆเลยนะครับว่า ช่วงพีคที่สุดของแต่ละคน ใครเก่งกว่าแบบยุติธรรม ไม่อวย ไม่กึ่งกลาง ไม่หลบคำตอบ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่าสองคนนี้เหมือนกันแค่ตำแหน่ง แต่วิธีชนะเกมต่างกันคนละโลก ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าแดนกลางเป็นถนนใหญ่ Makélélé คือด่านตรวจที่ตั้งอยู่ถูกจุดแบบโคตรฉลาด รถจะผ่านต้องชะลอ ต้องเบี่ยง ต้องติดติดขัดขัดๆจนเสียจังหวะเอง ส่วนกองเต้คือตำรวจสายตรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามทุกซอย วิ่งได้ทั้งเมือง เจอเมื่อไหร่ก็โดนจิ้ม โดนแย่ง โดนบีบจนหายใจไม่ทั่วท้อง เริ่มที่เกมรับก่อนเลยครับ Makélélé จุดขายของเขาไม่ใช่ความเร็ว ไม่ใช่พลัง ไม่ใช่ความหวือหวา แต่คือตำแหน่งกับการอ่านเกมที่โหดมาก เขาเล่นแบบคนที่รู้ล่วงหน้าหนึ่งจังหวะเสมอ คู่แข่งกำลังคิดจะจ่ายบอล เขาก็ยืนปิดช่องนั้นไว้แล้ว คู่แข่งจะเลี้ยงเข้ากลาง เขาก็ยืนคุมมุมบังคับให้เลี้ยงไปทางที่ไม่อันตราย สิ่งที่ทำให้ Makélélé กลายเป็นตำนาน คือเขาทำให้คำว่ากองกลางตัวรับ กลายเป็นบทบาทที่คนทั้งโลกต้องศึกษา จนคนเรียกกันติดปากว่า Makélélé Role เลยครับ คือมิดฟิลด์ที่ยืนต่ำหน้าแผงหลัง กวาดจังหวะ 2 ตัดเกมสวนกลับ และไม่หลุดตำแหน่งไปมั่วๆ สไตล์ Makélélé คือ ไม่ต้องเข้าสกัดสวยๆบ่อย เพราะเขาไม่ปล่อยให้คุณได้เล่นในโซนอันตรายตั้งแต่แรก เขาเน้นตัดไฟแต่ต้นลม ขจัดอันตรายตั้งแต่บอลยังไม่ถึงพื้นที่ที่ทีมจะเจ็บตัว และพีคสุดของเขา หลายคนจะนึกถึงเชลซียุคมูรินโญ่ปี 2004-2005 เชลซีเสียแค่ 15 ประตูทั้งฤดูกาลลีกนะครับ 38 นัด เสีย 15 ลูก มันคือความนิ่งระดับตำนาน และ Makélélé คือชิ้นส่วนหลักของความนิ่งนั้น ทีนี้หันมาที่กองเต้ กองเต้คือคนละประเภทเลยครับ เขาเป็นพลังงานที่เดินได้ เป็นแบตเตอรี่ที่ไม่เคยหมด ถ้าพูดให้เห็นภาพ Makélélé คุมพื้นที่ของตัวเองแบบเป๊ะๆ แต่กองเต้คุมพื้นที่ของทั้งทีมด้วยการวิ่ง ตอนพีคสุดกับเลสเตอร์ ฤดูกาล 2015-2016 นี่คือฤดูกาลที่โลกฟุตบอลช็อก เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก และสถิติของกองเต้ในปีนั้นคือ แท็กเกิล 125 ครั้ง ตัดบอล 156 ครั้งในลีก คือคุณลองคิดดูนะครับ มันไม่ใช่แค่เก่ง แต่มันคือเข้าไปอยู่ทุกเหตุการณ์ จนคู่แข่งทำเกมกลางสนามแทบไม่ได้ Kanté ไม่ได้แค่ยืนรอ เขาพุ่งเข้าหาเกม เขา pressing เขาวิ่งล้อม เขาวิ่งซ้ำ เขาวิ่งเก็บ เขาวิ่งปิด บางเกมคุณดูแล้วรู้สึกว่า แดนกลางมีคน 12 คน เพราะกองเต้โผล่ไปหมด สรุปเกมรับแบบตรงๆเลยนะครับ Makélélé ชนะที่วินัยตำแหน่ง บวกการอ่านเกม บวกความนิ่ง Kanté ชนะที่พลังการวิ่ง บวกการ pressing บวกการตัดเกมด้วยการไล่ล่า ต่อไปเกมรุก อันนี้แหละครับ ที่ทำให้การตัดสินใครเก่งกว่ามันเริ่มชัดขึ้น เกมรุกของ Makélélé พูดแบบให้เกียรติเลยนะ เขาเล่นเกมรุกแบบพอดีและจำเป็น หน้าที่คือแย่งบอลมาแล้วจ่ายต่อให้คนเก่งเกมรุก เขาไม่ใช่คนลากผ่านสองคน ไม่ใช่คนแทงบอลทะลุช่องแบบ playmaker แต่เขามีของอยู่อย่างหนึ่งที่สำคัญมาก คือบอลต้องผ่านเขา เชลซียุคมูรินโญ่เวลาเริ่มเกมจากหลัง บอลจะไหลมาหา Makélélé แล้วเขาจะกระจายต่อให้แลมพาร์ดหรือไปออกข้าง ให้ทีมขึ้นเกมอย่างปลอดภัย เขาจ่ายบอลง่าย แต่แม่น ไม่เสียบอลง่าย และที่สำคัญคือ จ่ายแล้วได้ทีมได้รูปเกมที่มั่นคง ส่วนกองเต้ แม้จะไม่ใช่ตัวสร้างสรรค์แบบหมายเลข10แต่เขาช่วยเกมรุกได้มากกว่า Makélélé ชัดๆ ครับ กองเต้เก่งเรื่องแย่งแล้วพาไปเอง จังหวะสวนกลับของเลสเตอร์หรือเชลซี หลายครั้งเริ่มจากกองเต้แย่งบอลแล้วลากขึ้นหน้า 10-20 เมตร ดึงคนมาประกบ แล้วค่อยปล่อยให้ตัวรุกเล่นต่อ ช่วงพีคกับเชลซี 2016-2017 มีข้อมูลน่าสนใจคือ เขาจ่ายบอลแม่นมากๆ ระดับประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ และที่เด็ดคือเขาชอบจ่ายขึ้นหน้า ไม่ใช่แปะคืนหลังมั่วๆ มันทำให้เชลซีเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วขึ้นแบบมีคุณภาพ พูดง่ายๆครับ Makélélé เกมรุกคือทำให้ทีมไม่พัง กองเต้เกมรุกคือช่วยให้ทีมได้เปรียบ ทีนี้เรื่องที่สำคัญที่สุด ความสำคัญกับระบบทีม อันนี้ผมอยากให้คุณนึกภาพเป็นเครื่องยนต์เลยครับ Makélélé ตอนอยู่เรอัลมาดริดยุคกาลักติโก ทีมมีซีดาน ฟิโก โรนัลโด เบคแฮม ดาวเต็มทีม เกมรุกโคตรเทพ แต่คุณรู้ไหมครับ เกมรุกพวกนั้นไม่ได้ลงมาช่วยรับเท่าไหร่ แล้วใครคุมหลังบ้าน Makélélé ครับ และประโยคที่กลายเป็นตำนานคือ ซีดานพูดประมาณว่า จะเอาสีทองไปทารถเบนท์ลี่ทำไม ในเมื่อคุณกำลังถอดเอาเครื่องยนต์ออก มันคือการเหน็บว่ามาดริดขาย Makélélé แล้วไปเอาดาวดังคนอื่นมาแทน แต่ทีมเสียสมดุลที่สำคัญที่สุด หลังขาย Makélélé มาดริดมีช่วงที่ผลงาน drop หนักหลายปี มันย้ำเลยว่า Makélélé สำคัญแค่ไหนกับระบบ แต่กองเต้ก็มีเรื่องแบบนี้เหมือนกัน แค่คนละสไตล์ เลสเตอร์ปีแชมป์กองเต้เหมือนเครื่องยนต์กับพวงมาลัยรวมกันพอเขาย้ายออก ปีถัดมาเลสเตอร์หล่นไปอยู่โซนท้ายตารางช่วงหนึ่ง จนต้องเปลี่ยนโค้ช นักเตะหลายคนดูหลงทาง เพราะไม่มีคนคอยกวาดกลางสนามให้เหมือนเดิม และกับเชลซี สถิติบางช่วงยังชี้ว่า เวลาเชลซีไม่มีกองเต้ในเกมใหญ่ ๆ ทีมมีปัญหาทันที โดยเฉพาะเกมยุโรป คือมันไม่ใช่แค่ขาดนักเตะดีๆ แต่มันเหมือนขาดระบบป้องกันหลักของทีม ตรงนี้แปลว่า ทั้งคู่เป็นนักเตะที่ระบบทีมพึ่งพามาก ต่างกันที่ Makélélé ทำให้ทีมนิ่งแบบนิ่งๆ Kanté ทำให้ทีมทั้งนิ่ง ทั้งดุ แล้วยังพาทีมเปลี่ยนสปีดเกมได้อีกด้วย ทีนี้พอมาถึงคำถามหลัก ใครเก่งกว่ากัน ผมจะสรุปแบบตรงๆ ไม่กักนะครับ ถ้าคุณถามว่าใครเป็นต้นแบบที่นิยามตำแหน่งกองกลางตัวรับคำตอบคือ Makélélé เขาคือคนที่ทำให้โลกรู้ว่ามิดฟิลด์ตัวรับไม่ต้องยิง ไม่ต้องแอสซิสต์ก็เป็นหัวใจทีมได้ เขาเป็นความนิ่ง เป็นความฉลาด เป็นสมดุลที่ทำให้ดาวรุกเล่นได้เต็มที่ แต่ถ้าคุณถามว่าช่วงพีคใครเป็นนักเตะที่ช่วยทีมได้มากกว่าในภาพรวม ผมเลือกกองเต้ครับ เหตุผลหลักไม่ใช่เพราะกองเต้ดังกว่าหรือยุคใหม่กว่า แต่เพราะเขาให้ทีมได้มากกว่าในหลายมิติ เขามีเกมรับระดับท็อปอยู่แล้ว แถมยังมีพลังการไล่บอลที่เปลี่ยนจังหวะเกมได้ทั้งสนาม เขาช่วยเกมรุกด้วยการพาบอลขึ้นหน้า จ่ายขึ้นหน้า และเชื่อมเกมสวนกลับ และที่สำคัญ เขาพิสูจน์กับหลายบริบทมาก ทั้งทีมรองบอลอย่างเลสเตอร์ ทั้งทีมลุ้นแชมป์อย่างเชลซี และทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลก 2018 พูดแบบแฟร์ๆเลยนะครับ Makélélé คือสุดยอดผู้เชี่ยวชาญตำแหน่งที่ทำให้ทีมแน่นเหมือนมีรากฐานคอนกรีต กองเต้คือสุดยอดผู้เล่นอเนกประสงค์ในตำแหน่งเดียวกัน ที่ทำให้ทีมทั้งแน่น ทั้งดุ แล้วยังเปลี่ยนรับเป็นรุกได้ทันที ดังนั้นถ้าจะตัดสินแบบชัดๆ ในภาพรวมช่วงพีค ผมให้กองเต้เหนือกว่าครับ แต่ไม่ใช่เหนือแบบทิ้งขาด เป็นเหนือแบบมีเครื่องมือมากกว่า และถ้าจะทิ้งท้ายแบบจำง่ายๆ ถ้าคุณอยากได้ทีมที่นิ่ง จัดระเบียบ คุมพื้นที่ไม่หลุด คุณเลือก Makélélé แต่ถ้าคุณอยากได้ทีมที่นิ่งเหมือนกัน แถมไล่บี้คู่แข่งจนหายใจไม่ทัน แล้วเปลี่ยนรับเป็นรุกได้ทันที คุณเลือกกองเต้ครับ สุดท้ายครับ ไม่ว่าคุณจะทีมสายแท็กติก หรือทีมสายอารมณ์ ลองกลับไปดูไฮไลท์สักเกมหนึ่งที่มีสองคนนี้อยู่ในสนาม แล้วอย่ามองบอลอย่างเดียวครับ มองพื้นที่ที่เขาคุม คุณจะเข้าใจเลยว่า บางครั้งคนที่เก่งที่สุดในสนาม ไม่ใช่คนที่จับบอลเยอะที่สุด แต่เป็นคนที่ทำให้คนอื่นเล่นง่ายขึ้นทั้งทีม และถ้าคุณอยากให้ผมต่อยอดเป็นตอนต่อไป แบบเจาะลึกว่า Makélélé Role ในยุคปัจจุบัน ใครเล่นได้ใกล้เคียงที่สุด หรืออยากเปรียบเทียบกองเต้กับตัวอื่น อย่างบูสเกต คาเซมิโร่ หรือโรดรี บอกผมได้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้แบบเนื้อเน้นเหมือนเดิม